ชีวิตเรามันจะอยู่แค่นี้เหรอวะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ไหม พอชีวิตเรามันจะอยู่แค่นี้เหรอวะเราก็เลยคิดว่า เราจะสู้ต่อไปหรือว่าเราจะก้าวขาออกทั้งที่ตอนที่เรายังไม่มีภาระอะไรเงี้ย
อือฮึ
ถ้านานกว่านี้ไปเราจะกล้าลาออกเหรออะไรเงี้ยเราจะรวยเมื่อไหร่วะอะไรเงี้ย
อืม
ฮะ
เธอ
ฮะ
หลังจากคลิปแรกอ่ะที่เธอพูดไปเรื่องลาออก มาอยู่บ้านนอกอ่ะ
อืม
เออแล้วก็มีหลายคนเขาอยากรู้ว่า ทำไมถึงตัดสินใจลาออกมาทำ YouTube
ทำไมถึงตัดสินใจลาออกมาทำ YouTube เหรอ
อืมฮึ ทำไมเอาความคิด
เอาจริงๆอ่ะการตัดสินใจลาออกมาทำ YouTube เดี๋ยว
อืม
โอ้ยเป็นหวัดว่ะ การตัดสินใจลาออกมาทำ YouTube ใช่ไหม
อือฮึ
จริงๆก็มีเสียงแบบว่าคัดค้านขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ
อืม
มีเสียงคัดค้านขึ้นมาเยอะเหมือนกันว่าทำ YouTube แล้วจิไปรอดเหรอวะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
รู้ไหม ก่อนที่ตัดสินใจก็คือ
อ่าฮะ
ยากอยู่นะที่แบบที่ตัดสินใจออกมาก้าวออกจากโรงงานที่ทำมาเกือบ10 ปีอ่ะเราต้องมาก้าวสู่ในทางที่แบบว่า
อืม
ไม่มีเจ้านายแล้วใช่ไหม
เออ
โดนจิชนกูไหมนี่
ใช่ไหมอันนี้ตอนนี้กำลังจะไปไหนไปวิ่งก่อน
ด้วย
พูดถึงไหนเหรอ
โอ้ยเดี๋ยว ขนาดรู้สึกว่าตัวเองอ่ะก็วางแผนแบบว่าตัดสินใจก้าวขาเนี่ยลาออกจากงานประจำน่ะเอา
อ่าฮะ
ที่ทำมาเกือบ10 ปีน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเอาจริงใช่ไหม
เราทำมากี่ปีแล้ว YouTube อ่ะ
ก็หลายปีแต่ทำจริงๆจังๆแค่2-3 ปี
แต่งานบริษัทเราทำมากี่ปี
10กว่าเกือบ10 ปีไม่ใช่เกือบ10 ปี
ฮะ
8 ปี 8 เดือนตอนที่เขาลาออกอ่ะ
8 ปี 8 เดือน
เออ8 ปี 8 เดือนน่ะคิดดู
<laughs> อ่าฮะ เป็นไง
แล้วที่นี่เราต้องจากที่วันหนึ่งอ่ะเองอ่ะตื่นเช้าไปทำงานทุกวัน8 โมงใช่ไหม
ใช่
8 โมงกลับมากะ2 ทุ่มบ้าง5 โมงเย็นบ้างอะไรเงี้ย
อือฮึ
เอา แบบชีวิตเรามันจะอยู่แค่นี้เหรอวะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ไหม พอชีวิตเรามันจะอยู่แค่นี้เหรอวะเราก็เลยคิดว่า เราจะสู้ต่อไปหรือว่าเราจะก้าวขาออกทั้งที่ตอนที่เรายังไม่มีภาระอะไรเงี้ย
อือฮึ
ถ้านานกว่านี้ไปเราจะกล้าลาออกเหรออะไรเงี้ยเราจะรวยเมื่อไหร่วะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ตัดสินใจขึ้นเอง
แล้ว แล้วกลัวไหมตอนนี้ กลัวไหม
กลัวไหมเหรอ
ใช่เธอหลบทางหน่อยมานี่
ถาม ไปตรงนู้นดีกว่าไปตรงสระน้ำดีกว่าถามว่ากลัวไหมเหรอ
ไป อือฮึ
ก็กลัวแหละใครจะไม่กลัวเนาะถ้าว่า
กลัวไหมที่ลาออกมาไม่มีเงินเดือนแล้วนะ
ก็นั่นแหละเพราะว่าไม่มีเงินเดือนแล้วไม่มีเงินเดือนรองรับแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
ถามว่ากลัวไหมเอ้าก็ต้องกลัวอยู่แล้วใช่ไหมกลัวว่าเฮ้ยถ้ากูล่มล่ะกูจะกลับไปโรงงานได้ไหมวะ
อ่าฮะ ใช่ เออ
ถ้ากูไม่มีรายได้วันหนึ่งล่ะ YouTube มันจะแน่นอนเลยวะมันจะจ่ายเงินกูได้ไหมวะอะไรเงี้ย
อืมมัน มันจะเลี้ยงเรารอดเปล่าวะใช่ไหม
เออ คนเรามันก็ต้องมีความกลัวอยู่แล้วแต่ความกลัวนั่นน่ะ
อืม
มันสามารถทำให้เขากล้าตัดสินใจออกมาถ้าเขาไม่ออกมาตอนนี้แล้วกูจะออกมาตอนไหนวะอะไรเงี้ย
อืม ใช่ถ้าเรา
ใช่ปะ
ไม่ตัดสินใจที่จะออกมาทำตอนเนี้ย
อืม
แล้วเราจะทำตอนไหนเอ้า
อืมใช่รอตอนแก่เหรอถ้าแก่ไปแล้ว
ใช่ไหม
มันก็มีถามว่ามีเกษียณจากอันนั้นก็จริงนะแต่ว่าความเป็นจริงอะ มันก็ไม่ใช่อ่ะเราก็รอไม่ไหวหรอกเอาความเป็นจริงกล้าที่จะก้าวออกมาเลยอ่ะ
ใช่ เออ มันต้องกล้าเลยใช่ไหมถ้าเราไม่กล้าที่จะทำอะไรเราก็ไม่ได้ทำนะใช่ไหม
ใช่ อืม
เราก็คงต้องทำงานบริษัททำงานประจำไปอย่างนั้นไป
ใช่
ใช่ปะล่ะ
ใช่แล้วเขาน่ะคิดหนักมากเลยนะตอนที่ลาออกอะ
อืม อืม
ตอนที่ตัดสินใจเขียนใบลาออกอะ
อืม
คิดหนักมาก คือแบบมันเสียดายเสียดายทั้งมิตรภาพ
ใช่ อือฮึ ใช่
เสียดายทั้งเจ้านายที่ดีใช่ไหม
เพื่อนร่วมงานก็ดีนะ
เพื่อนร่วมงานที่ดีมากคือมิตรภาพคือดีงานก็ดี
งานก็ดี ใช่
อนาคตอาจจะดีนั่นแหละแต่ว่า
อือฮึ
มันก็ต้องออกมานะเนาะ
เออ
เนาะ
ใช่ปะ
ใช่ไหม
มันก็ต้องออกมา
สักวันหนึ่งทุกคนก็ต้องออกมาแต่เพียงแค่เราออกมาก่อนเฉย
ใช่ สักวันหนึ่งทุกคนก็ต้องลาออกจากงานประจำเปล่าวะใช่ปะ
ๆใช่เราจะอยู่ไปอีก10 ปี
เราก็ต้องออกอยู่ดี
10 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเราเลือกออกมาก่อน
ใช่ อืม
บางคนน่ะเขาก็ทัดทานเองว่ามึงจะออกมาทำ YouTube จริงๆเหรอวะ
อือฮึ
คนอื่นเขาทำเขาอาจจะมันก็ยังไม่มีรวยออกมาแล้วมันมั่นคงเหรอวะอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
เออคนก็ถามเยอะมากเลยนะใจเราก็น่ะก็ถามตัวเองอยู่ตลอดเลยว่าถ้าวันหนึ่งครอบครัวเราไม่มีเงินจะกินเราจะทำยังไงล่ะแล้วเราจะทำยังไงใช่ไหม
อืม
เออ
แล้ว รู้สึกยังไงแบบวันแรกอะที่ เดินออกมาจากบริษัทแล้วแบบบ่มีชีวิตแบบไม่มีเจ้านายแล้วอะเธอเอา
หลังจากที่ไม่มีเจ้านายเหรอ
ใช่ชีวิตที่บ่มีเจ้านายแล้วอะ
เธอ
มันเป็นยังไง
เอาจริงๆเนี่ยหลังจากที่ไม่มีเจ้านายแล้วอะ
อือฮึ
อย่างแรกเลยที่ทำคืออะไรรู้ไหม
อะไร
ปิดนาฬิกาปลุกที่เคยตั้งไว้นะปิดทั้งหมดเลย
ใช่แล้วมันคือสิ่งแบบที่เขาแบบโอ้โหนี่มันสวรรค์
คือ
มาโปรดแบบ
หลังจากที่แบบว่าต้องตื่น6 โมงเช้าอาบน้ำแต่งตัวเพื่อให้ทันงาน8
ใช่
โมงใช่ไหม
ใช่
หลังจากนั้นปุ๊บคือปิดทั้งหมด
ปิดนาฬิกาปลุกเลยอะแบบ
นาฬิกาปลุกโทรศัพท์นี่ปิดทั้งหมดเลย
โอ้โหมันจะเป็นแบบอะไรที่โคตรฟินมาก
ใช่อยากตื่นตอนไหนก็ตื่น
ใช่
ตื่นมาสักพักนึงตอนเช้าอารมณ์ดีจิบกาแฟใช่ไหมแต่พอมาตกบ่ายเป็นไง
อืม อือฮึ
ตกบ่ายเริ่มเฮ้ย แล้ววันนี้กูจะทำไงวะ
เออ
กูต้องลง YouTube ยังไงกูมีคลิปลงเหรอวะแล้วกูต้องไปทางไหนวะ
เออ เออ เออ
จากที่แผนที่วางไว้ก่อนหน้านี้แบบดิบดีนะแต่ความเป็นจริงอ่ะมันต้องสู้กับตัวเองเว้ย
อือฮะ ใช่
เพราะว่าถ้าตัวเองบ่ขยันบ่มั่นคงบ่แบบว่าอดทนที่จะลุกขึ้นมาทำงานน่ะไม่งั้นน่ะเขานอนทั้งวันได้เลยเว้ย
อืม ใช่ ใช่มันต้องอยู่ที่ใจตัวเองด้วยอ่ะ
ใช่เขานอนได้ทั้งวันน่ะเอาจริง
เออ
ถ้าเขาไม่ลุกขึ้นมาทำงานงานเขาก็ไม่เดินใช่ไหม
ใช่
แต่เจ้านายของเขาคนใหม่คือใครรู้ไหม
อือฮึ
คือคนดู
ก็คือคนดู
ใช่ถึงจะมีเจ้านายคนนั้นแล้วแต่เจ้านายคนใหม่ของเราคือใคร
ใช่ คือคนดูใช่เราต้องซื่อสัตย์กับเขา
คือคนดู ใช่แล้วก็ตัวเราเองเนี่ย
ใช่
ต้องแบบว่า มีอะไรมีวินัย
ใช
การออกจากงานมาคือต้องมีวินัยสุดๆเลย
่ มันคือมันไม่มีคนที่จะคอย
ใช่ไม่มีคนคอยกระตุ้นแล้วนะ
เออไม่มีคนคอยกระตุ้นเราแล้ว
ใช่ เมื่อก่อนทำบ้างไม่ทำบ้างก็เป็นของเจ้านายเป็นของเขาไป
ใช่ ใช่
แต่ตอนนี้ไม่ทำบ้างเราก็ไม่มีเราก็ไม่ได้
ใช่
ใช่ แต่สิ่งที่เราได้คืออะไร ได้ความสุขได้เวลาได้ อะไรมากขึ้นเยอะแยะ
อืม
ใช่ นั่นแหละ
แล้วตอนนี้คือมาทำอะไรนี่
มาหาถ่ายคลิป
ใช่ไหมชีวิตวันๆเราทำอะไรบ้างเอา
แบกกล้อง
เล่านิดหน่อย
แบก
ชีวิตวันหนึ่งคือทำอะไร
ชีวิตวันวันหนึ่งเอาแบกกล้องเดินไปเนี่ยหาถ่ายแต่คอนเทนต์เอาวันหนึ่ง
อือฮะ
ถ่ายคอนเทนต์ทำรีวิว
อือฮึ
ลงงาน
อือฮึ
ลูกค้า
แล้วออกมาจากงานประจำแล้วเนี่ยแบบออกมากี่เดือนแล้ว
ออกมาตั้งแต่เดือนประมาณไหนล่ะ5 เดือนได้แล้วมั้งประมาณ5 เดือนได้แล้วนี่เขาเดือนที่5แล้วเนี่ย
แล้วมัน รู้สึกแบบว่าแบบ เฮ้ยเราคิดถูกหรือคิดผิดไหมที่ลาออกมานี่ ตอนนี้อะ
เอาจริงอะ
มันทำให้รู้สึกว่าแบบว่า คิดถูกหรือคิดผิดไหม
เอาจริงถ้าจะถามว่าคิดถูกหรือคิดผิดไหม
อือฮึ
มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกว่าเราจะถูกหรือไม่หรือว่าถูกหรือว่าไม่ถูกใช่ไหม
อือฮึ
แต่ว่าคนรอดูอะเราอะจะรอดหรือเราจะร่วงแค่นั้นแหละ
เออ
ใช่ไหม
เออ
เราจะรอดไปได้ไหมหรือว่าเราจะร่วงเอ้า
เออ เออเราจะเอาต่อยังไงอะ
ใช่ชีวิตเราจะไปต่อทางไหนเขาเชื่อว่าคนรอดูว่า
ใช่ไหม อือฮะ
เนี่ยก้าวออกมาจากโรงงานแล้วอะชีวิตจะไปทางไหนจะไปได้ดีหรือจะร่วงเอ้าอะไรเงี้ย
ใช่ เออ เออ แล้วมันเหมือนอย่างที่เราคิดหรือเปล่าว่าเฮ้ยเราออกมาทำเองเนี่ย
อืม
มาลุยยูทูบเต็มที่เต็มตัวหรือเวลาให้กับการทำคอนเทนต์เนี่ย
อืม
100%เนี่ย
อืม
มันจะรอดเปล่าวะเธอ
แสบตา
ใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกเรามีเงินเดือนของงานประจำ
อืม อืม
ช่วยใช่ไหม
ใช่
หรือเราทำคลิปไปเดือนหนึ่งได้ เอา10,000ก็ถือว่าเยอะแล้วเพราะว่าเรามีงานประจำอยู่ด้วยแต่ตอนนี้
ใช่ เมื่อก่อน เมื่อก่อนน่ะมีงานประจำด้วยใช่ไหม
อือฮึ
มีงานประจำรองรับเงินเดือนให้ ประมาณหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็มีจากเพจให้อีกประมาณนึงคือแบบใช้เงินตอนนั้นก็คืออู้ฟู่มากเลยแหละแล้วก็มีเงินเยอะด้วยเนาะใช่ไหม
อือฮึ ใช่อุ้ยเราปิดรถได้นะเธอ
ตอนนั้นปีนรถไปได้คันหนึ่งทั้งทำแอปทั้งทำเพจด้วยแล้วก็ทำงานโรงงานด้วย YouTube ด้วยเออ
ใช่ ทำ YouTube ด้วย อืมทำงานโรงงานเนี่ย เราปิดรถได้คันหนึ่งนะทุกคน
อืม
แล้วก็ เฮ้ยเราปิดบัตรเครดิตได้ด้วยนี่
อืม
ใช่ไหม
อืมปิดหมดเลยอะปิดทุกอย่างปิดหนี้ทุกอย่างอะ
เราปิดหมดเราปิดหนี้ทุกอย่างอ่ะ
อืม
คือปิดหนี้ทุกอย่างรถบัตรเครดิต
พอ เราปิด พอเราปิดหนี้ทุกอย่างได้มาทั้งหมดแล้วระวังตก ทั้งหมดแล้วเราก็เลยตัดสินใจบอกว่าโอเคเราไม่มีหนี้แล้วเราไม่มีภาระแล้ว
อือฮึ
เราลองก้าวกันออกมาจากโรงงานดูไหมลองไปใช้ชีวิตตัวเองจริงๆอะชีวิตตัวเองจริงๆอะมันเป็นยังไงเราก็เลยลองมาสัมผัสดูใช่ไหมว่าชีวิตตัวเองที่เราก้าวออกมาแล้วมันเป็นยังไง
อืม อือฮึ อืม อืม อืม
เนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เห็นใช่ไหมมันไม่มีคนกดดันแต่งาน
แต่งาน
มันกดดันเราเอง
มันอยู่
ใช่ปะ
บอกเลยนะแบบสำหรับเขานะ ที่มองเห็นน่ะ
อืม
การที่ออกมาทำเงี้ยคือวินัย
อืม
แรงบันดาลใจช่วยได้แค่วันสองวัน
อืมจะบอกว่า passion หมด passion เมื่อไหร่ก็ไม่ทำงาน
เออ หมด passion เมื่อไหร่เราไม่อยากจะทำอะไรเลยนะแต่วินัยอ่ะคือสำคัญมากวินัยคืออะไรคือเราไม่อยากทำเราก็ต้องทำ
ใช่ ใช่แล้วช่วงแรกๆเดือนแรกที่เขาออกมาเลยอ่ะ
อือฮึ
คือแบบตัวรู้ว่าตัวเองอ่ะไม่มีวินัยสุดๆอ่ะตื่นเช้ามาทำอะไรนอนดูซีรีส์
อือฮึ ใช่
นอนดูซีรีส์จนถึงบ่าย
อ่ะฮะ
งานทำตอนไหนอาบน้ำตอนไหนแทบไม่อาบน้ำอ่ะ
ตื่นมาเถอะอาบน้ำ อาบน้ำก็
บ่ายสอง
บ่ายโมงเหรอบ่ายสอง
เออ
แต่งหน้ากี่ชั่วโมง
แต่งไหนอีกชั่วโมงนึง
บ่ายสาม
บ่ายสามถ่ายงาน 4 โมง5 โมง
ถ่ายงานแค่สองสามคลิป
โอ้โห
ใช่ป่ะทำอะไร ไม่ได้อ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ถ่ายได้แค่คลิปสั้นอ่ะทำอย่างอื่นไม่ได้
ใช่ นี่แหละข้อเสียของการเป็นนายตัวเองเนาะ
ใช่
ถ้าบอกว่าเป็นข้อเสียก็เลยนะ ข้อเสียของการเป็นนายตัวเองก็คือต้องบังคับตัวเองขึ้นมาให้ได้ให้ทำงาน
อือฮึ
แล้วก็ต้องทำงานให้คุ้มกับเวลาที่มีให้ได้
อืม อืม
ถ้าเราอยากรวยกว่าคนอื่นน่ะทำไมเราต้องก็ต้องขยันกว่าคนอื่นน่ะเอาจริง
ใช่ ใช่เราก็ต้องขยันกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
เออ
ใช่ไหม ถ้าอยาก
โอ้รถอายแรงแต่เนาะ <laughs> เสียงแสบตาแต่ลมพัดตาวะ บรรยากาศดีๆด้วยเนาะ
ถ้าเราอยาก ถ้าเราอยากเหนือกว่าคนอื่นอยากมีรายได้เยอะกว่าคนอื่นเราก็ต้องขยันกว่าคนอื่นมันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วป่ะ
อืม
ใช่ไหม
จริงๆอ่ะไม่ใช่อยากเหนือกว่าคนอื่นหรอกแค่อยากรวยแค่นั้นแหละ
เออ
ประสงค์เอยจุดประสงค์ของเราก็คือ
ก็แค่อยากรวย
แค่อยากรวย
อืม
อืม
แค่นั้นแหละ
อืมเพราะว่าการที่เราทำงานทุกวันการทำงานอยู่ในโรงงานน่ะใช่ไหมเช้ามาไปโรงงานปุ๊บ ทำอะไรก็เย็นเพราะว่าสิ้นเดือนมาก็รอรับเงินเดือนใช้เงินเดือนไปทุกวันที่ใช้เงินเดือนน่ะเดือนชนเดือนด้วยซ้ำเอาจริง
อืม อืม อืม
ใช่ปะ
อืม
เดือนชนเดือนด้วยซ้ำอืม
ก็หลังจากนี้ก็ฝาก ทุกคนแหละ รอดูว่าเราจะไปยังไงเราจะเดินยังไงต่อ
เออ
เราจะไปแบบไหนต่อเราจะทำคอนเทนต์แบบไหนใช่ไหม
อืม
แล้วเราจะรอดเปล่าวะ
อืม
YouTube เนี่ยจะเลี้ยงเราได้เปล่าวะ
เออ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า YouTube จะเลี้ยงชีวิตเราสองคนไม่ใช่สองคนแต่สามคนด้วย
อยู่รอดเหรอ เออ
จะเลี้ยงครอบครัวเรารอดหรือเปล่า
เออ รอดู
รอดู ฝากติดตามไปด้วยในทุก EP
ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวเราจะลงอัปเดตเรื่องราวไปเรื่อยๆใครที่
อืม
เชียร์หรือให้กำลังใจก็เม่นแสดงตัวหน่อยเนาะ
อืม
แสดงตัวให้เราเห็นหน่อยให้กำลังใจอ่ะบางคนแอบเชียร์ใช่ป่ะแอบดูแอบเชียร์อย่างเงี้ย
อืม
เม้นให้กำลังใจพวกเราหน่อยหรือว่าอยากให้พวกเราเล่าเรื่องประมาณไหนอ่ะเล่าเรื่องมุมไหนอ่ะ
อืม อืม
ก็ลองเม้นมาดูครับ นี่แหละพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
อืม
คลิปนี้กับประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ